ยังไม่ได้กดลิฟต์เลย เรากดลิฟต์ แล้วก็จะลงลิฟต์ จากชั้น 5 ลงไปชั้น 1 แอบแกล้งน้องอยู่ข้างหลัง น้องอยู่ข้างหลัง โอ้ หายว่ะ หายว่ะ มาหรือยัง รอลิฟต์นานไป ใช้เวลา 1 นาที 2 นาที วันนี้เขาอาจจะทำความสะอาดลิฟต์แน่ๆ เพราะว่าลิฟต์มาช้าหน่อย รอลิฟต์อยู่นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะมีสามตัว แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีสามตัว แล้วเราก็อยู่ห้องหน้าห้อง ห้องฝากครรภ์เบอร์ 4 ชั้น 5 ศรีพัฒน์ ใครที่มีท้องอะไรอยากมาฝาก อยู่ชั้น 5 ตึกศรีพัฒน์นะคะทุกคน อยู่ตรงนี้ แต่แล้วก็จะลงลิฟต์เอานะคะทุกคน ขี้เกียจเดินนะวันเนี้ย ถ้าเราจะเดินเราก็เดินลงไป ทางหนีไฟอยู่ตรงนี้ เดินลงไปก็ได้ ทุกวันเราก็จะเดินลง แต่วันนี้ไม่เดิน วันนี้เราไม่เดิน โอ้ย มาแล้ว ลิฟต์มาแล้วค่ะ แล้วเราก็มีเราสองคน มีเราแค่สองคน ไม่ใครอยู่ในกระจก ทุกเช้านะคะทุกคน แล้วก็เวลารีบทาหน้าอะไรตอนเช้า เราก็แอบมาดูในกระจก หน้าฉันเรียบร้อยไหม ประมาณนี้ โอเค เราก็ไปต่อ
ประตูกำลังเปิด Door open.
น้องถือให้หน่อย ฮะ เดี๋ยวเราจะไปกินไอศกรีม เออ แล้วกุญแจรถ กุญแจรถเบนซ์เราอยู่ไหน แล้วก็ขับรถเบนซ์มานะคะทุกคน <laughs> เบนซ์คู่ใจของเรา เป็นคู่ใจ ณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อาคารเฉลิมพระบารมี อันนี้ตึกอาคารเฉลิมนะคะทุกคน ข้างหลังนี้ก็จะมีบันไดเลื่อนนะคะ น่าสำหรับ ชั้น 2ชั้น 3ชั้น 2ชั้น 3อาจจะใช้บันไดเลื่อนเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นลิฟต์ เพราะว่าลิฟต์ตรงนี้ตอนเช้าอ่ะ คนจะเยอะมาก อันนี้ก็ตรงจ่ายยา นะคะ อันนี้ก็ ลิฟต์ตึกนี้นะคะทุกคน ตึกนี้ก็จะมี3ตัวข้างหลังมีอีก3ตัว อาคารเฉลิมนะคะ อาคารเฉลิม ค่ะ กลับแล้วค่ะวันนี้วันหยุด ไปแล้วค่ะเจอพี่คนรู้จัก อันนี้ก็คือตึก อาคารเลือดเอ้ยไม่ใช่ ที่เขามาเจาะเลือดทุกวัน ที่เขาเจาะเลือดนี่ก็คือเป็นอาคารตะวันนะคะ เป็นอาคารตะวันนั่นเอง เราจะข้ามถนนไป น้องวอน รอด้วย นี่นะคะ อีกไม่กี่วันก็เขาจะมีงานทำบุญนะคะเพราะว่า เขาจะปักอะไรเขาเรียกว่าตุงหรือเปล่า นี่นะคะ นี่เขาจะทำแบบนี้ไว้ ไปที่ตึกสงฆ์นะคะ เพราะว่าตึกสงฆ์อยู่ข้างหน้าเรา ตึกสงฆ์ก็จะเป็นอาคารสงฆ์ที่แบบ พระมารักษานะคะ แล้วเราก็ จะอยากกินไอติมอ่ะทุกคนเอาว่าเรากินไอติมนะลูกไม่อยากกินไอติมอ่ะ แต่เราจะไปร้านไอติม ร้านไอติมอยู่ตรงนี้ เราจะกินไอติม ตืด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  ไป เอาไซส์ S ก็พอละค่ะแล้วน้องเอาอะไรลูก เอาไหนลูก
Amazing Shop นะคะ
แล้วก็
ที่สั่งไซส์ S สีเขียว
และแล้วก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่แล้วก็มีบรรยากาศ เห็นรถแดงรถอะไรผ่านไปผ่านมานะคะทุกคน และแล้วก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ของน้องวอนนะคะ ของน้องวอนสั่งไป ได้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะทุกคนคือ น่ากินน่ะทุกคน น้องสั่งแบบน้องนี่เก่งมากเลยนะ เราก็แอบกินนะคะ เพราะว่าของแม่ยังไม่ได้แปลว่าขอชิมของน้องก่อนนะ เพราะว่าน้องกำลังรอไอศกรีมของแม่อยู่นะคะ เพราะว่าแม่สั่งแบบชาไทยไปนะคะทุกคน ฟันของเราเนี่ยเวลากินอะไรเย็นมากๆ แล้วมันจะจี๊ดขึ้นมาเลย เจ้าของเขามาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต้องคืนเขาไป แต่เราก็ต้องกินของเรานะคะ ชื่นใจมากๆ อะไรกับชาไทยมากมายทุกคน มากินไอศกรีมก็ต้องเป็นชาไทยอยู่นะคะ เพราะว่าที่นั่งไม่มีแล้วนะคะทุกคน ซึ่งลูกค้าค่อนข้างเต็มร้านนะคะ เราก็ให้น้องชิมแบบชาไทย เอ้า ทำเป็นยิง ทำเป็นไม่อยากกิน ทำเป็นเมินใส่ กินคนเดียวก็ได้ <laughs> พี่เขาข้างในก็เหมือนเราจะมากดดันเขานะคะทุกคน ตอนแรกเขาก็มานั่งอยู่ตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็เขาก็เสร็จแล้ว เขากินเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับแล้วนะคะทุกคน น้องก็เลยมานั่งต่อ แล้วเราก็สองคนแม่ลูกก็สบายเลยสิคะ แต่ก็ไม่มีแค่เราสองคนแม่ลูกนะคะ ทุกคนก็จะมีอีก3คนแม่ลูกนั่งอยู่ข้างๆเราด้วยนะคะ ทุกคนเขาก็นั่งกินในร้านนี่แหละ ปกติแล้วถ้าเราเลิกงานแล้วเราก็จะมาซื้อแล้วก็เดินกินเลยนะคะทุกคน เดินมาที่รถก็มาถึงรถก็หมดพอดี แต่วันนี้เรามีเวลามาก เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะทุกคน เป็นวันหยุดเราก็มีเวลามากๆ แล้วเราก็มานั่งกิน นั่งกินแบบแอร์เย็นๆแบบนี้สบายมาก แอร์เย็นมาก แล้วก็เห็นรถผ่านไปผ่านมา นั่งฟังเพลงอยู่ในนั้นแหละ เพราะว่าเพลงของเขาก็เพราะมากเลยนะคะทุกคน เราก็กินไวไม่ได้ซะด้วยสิ ความจริงเขาก็ไม่ได้บังคับให้จำกัดเวลานะคะทุกคนได้แล้วแต่ว่าเราจะกินช้ากินไวอย่างเงี้ยนะคะ พอวันนี้เราก็ค่อยๆกินไปแล้วก็แอบชิมของน้องอีกแล้วนะคะทุกคน ตักครีมมาสกินเลยสิคะหลูน้องนะคะทุกคน เลอะเทอะหมดแล้วค่ะ แล้วก็ต้องตั้งชื่อให้น้อง น้องหายนะอีกนะคะทุกคน โอ้โห ถึงแว่นเลยล่ะคะลูก ไอศกรีมขึ้นถึงแว่นเลยค่ะ แม่ก็ต้องลุกไปเอาทิชชู่มาให้นะคะทุกคน เช็ดแว่นด้วยค่ะ เดี๋ยวก็เช็ดเหงื่อด้วยค่ะ แอบมองกล้องเลยนะคะทุกคน อาตี๋น้อยของเราเช็ดแว่นเสร็จแล้วก็ไปเช็ดหน้าค่ะทุกคน ปึ้ง เราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมสิวมันขึ้นเยอะ มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง บางครั้งเราก็ไม่เห็นนะคะทุกคน น้องก็เช็ดนู่นเช็ดนี่มาเช็ดหน้าต่อ เพราะว่าหน้าของเขาอาจจะเป็นวัยของเขาเนาะ เข้าสู่วัยรุ่นอาจจะเป็นแบบว่าฮอร์โมนของเขาแหละ รู้สึกว่าปีเนี้ยสิวของเขาขึ้นเยอะมากๆ แก้ม ตรงแก้ม ตรงหน้าผาก ตรงจมูก แทบจะไม่มีพื้นที่ที่แบบว่าไม่มีสิวแล้วอะทุกคน ทำไมน้องสิวขึ้นเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะหายไหม ตอนแรกเราก็กังวลมากๆ เลยนะคะ ว่าเราจะพาน้องไปหาหมอไหม ถ้าเราพาน้องไปหาหมอแล้วเขาจะกดสิวนะคะทุกคน หน้าน้องก็จะม้านหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ลองไปซื้อโฟมล้างหน้าใหม่นะคะทุกคน ก็ให้น้องลองโฟมล้างหน้าใหม่นี่ก็อาจจะดีขึ้นนะคะทุกคน มันยุบลงไปเยอะเลย แต่เราก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ นะคะ ทุกคนอย่าบอกว่าอร่อยมาก ไอศกรีมชาไทย ขนาดเราสั่งไว้แก้วแบบว่าไซส์ S นะคะทุกคน เพราะว่าเรากินข้าวมาแล้ว แทบจะไม่หมด ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย